เรียนท่านประธานและคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิปปัญญาเรืองชัย นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาไคร้ขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินงานของพนักงานผู้พิการซึ่งปฏิบัติงานณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาไคร้ประจำปี 2568 ดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำองค์กรก่อนนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาไคร้นะคะ ตั้งอยู่ หมู่ที่ 7 นะคะตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายณ์นะคะ อยู่ในเขตรับผิดชอบของอบตนาไคร้ตำบลกุดว่านะคะ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียง อยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอกุชินารายณ์ห่างจากอำเภอกุชินารายณ์ประมาณ 10 กิโลเมตร มีรอยต่อ ติดกับตำบลโนนยางอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหารรพสตบ้านนาไคร้รับผิดชอบทั้งหมด 6 หมู่บ้านจำนวน 953 หลังคาเรือน ประชากรทั้งหมด 3,949 คน ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงานและผู้สูงอายุ มีบุคลากรทั้งหมด 8 ท่านนะคะ รวมทั้งลูกจ้างผู้พิการนะคะ มีข้าราชการ 4 ท่าน เป็นพยาบาลวิชาชีพ 2 ท่านนะคะ นักวิชาการสาธารณสุข 2 ท่านนะคะ แล้วก็มีพนักงานกระทรวงสาธารณสุข 3 คนนะคะ ก็จะมีพนักงานช่วยการพยาบาล 1 ท่านนะคะ พนักงานธุรการ 1 ท่าน พนักงานบริการ 1 ท่านนะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นเราก็มีพนักงานบริการทั่วไปนะคะของเจ้าหน้าที่ผู้พิการ 1 คนนะคะ ซึ่งเป็นผู้พิการทางการได้ยินและการสื่อสาร ลักษณะงานของพนักงานผู้พิการนะคะของคุณสุธิดาแสนสุขนะคะ ซึ่งคุณสุธิดาแสนสุข เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะ เป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี มีความขยันซื่อสัตย์อดทนเสียสละ และสามารถปฏิบัติงาน กับร่วมกับทีมงานทุกคนได้เป็นอย่างดี โดยมีบทบาทหน้าที่สำคัญดังนี้ ข้อที่1นะคะดูแลรักษาความสะอาดอาคารสำนักงานทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคารบริเวณโดยรอบ ข้อที่ 2 การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ในการอำนวยความสะดวกของผู้มารับบริการโต๊ะเก้าอี้เตรียมคนไข้เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์รอเจ้าหน้าที่ให้พร้อมในการปฏิบัติงาน ข้อที่ 3 การจัดเตรียมเอกสารอุปกรณ์ยาเวชภัณฑ์ช่วยเจ้าหน้าที่ในสถานบริการและการออกให้บริการเชิงรุกในชุมชน ข้อที่ 4 การอำนวยความสะดวกให้คนไข้และผู้มาติดต่อราชการ เช่นการค้นแฟ้มประวัติครอบครัว เสียบบัตรยืนยันตัวตนการเข้ารับบริการ การลงทะเบียน การซักประวัติคัดกรองเบื้องต้น การช่วยงานสนับสนุนเจ้าหน้าที่ในกิจกรรมต่างๆ เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงในการทำงาน มาทำงานแต่เช้านะคะ การมาสายหรือขาดงานมีน้อยมาก แล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อการทำงานและพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอนะคะ การ ก่อนและหลังการมีเจ้าหน้าที่ผู้พิการนะคะ เนื่องจากภารกิจของรพสต.มีหลายภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันและควบคุมโรค การรักษาพยาบาลเบื้องต้น การฟื้นฟูสมรรถภาพ การคุ้มครองผู้บริโภค และการให้บริการเชิงรุก ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งหลังจากมีเจ้าหน้าที่ผู้พิการ ก็ช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ได้ดี มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือกิจกรรมรณรงค์นอกสถานบริการและในสถานบริการได้เป็นอย่างดีนะคะ จนได้รับคำชื่นชมจากเจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการว่าเป็นคนมีน้ำใจ มีระเบียบและเป็นมิตรนะคะ ซึ่งคุณสุธิดามีความสามารถพิเศษในการทำอาหาร เวลาที่มีกิจกรรมต่างๆรพสต.ไม่ต้องจ้างแม่ครัวนะคะ ซึ่งแนวทางในการพัฒนาและข้อคิดเห็นนะคะ จากการทำงานร่วมกับพนักงานผู้พิการพบว่าการเปิดโอกาสให้ผู้พิการทำงานในสถานบริการสาธารณสุขเป็นแนวทางที่สามารถส่งเสริมคุณภาพชีวิต และช่วยให้ผู้พิการมีคุณค่าในสังคมอย่างแท้จริง จึงขอขอบพระคุณกระทรวงสาธารณสุขและขอบคุณบริษัท โรงพยาบาลพญาไท2จำกัดที่สนับสนุนจ้างงานคนพิการให้มีงานทำมีรายได้และสามารถพึ่งพาตนเองพัฒนาศักยภาพตนเองในการช่วยเหลือบุคคลอื่นและสังคมได้เป็นอย่างดีและ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาแสนสุขอายุ 45 ปี เป็นผู้พิการทางการได้ยินและสื่อความหมาย บริษัทที่จ้างโรงพยาบาลพญาไท2จำกัด ทำงานมาได้ปีนี้เป็นปีที่ 8 หน้าที่ที่รับผิดชอบ ต้อนรับผู้มาใช้บริการที่รพ.สต.บ้านนาไคร้สนับสนุนช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาด อาคารห้องปฏิบัติการต่างๆ นอกสถานที่ในรอบบริเวณอาคาร ทำความสะอาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้แล้ว และค้นแฟ้ม ให้กับผู้มารับบริการ ผลงานที่ผ่านมาทำแล้วรู้สึกมีความสุขและสุขใจ และได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวรพ.สต.บ้านนาไคร้ การได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม และเป็นตัวอย่างของผู้พิการที่สามารถทำงานได้ ทางด้านสุขภาพ ดิฉันได้ออกกำลังกายทุกวันหลังจากเลิกงาน เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พร้อมที่จะทำงานในวันข้างหน้าต่อไป การเก็บออมช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หารายได้เสริม เช่นการไปหาเห็ด การเก็บหน่อไม้ รับจ้างดำนา เพื่อเป็นรายได้ในครอบครัว การเก็บออม ดิฉันเก็บออม ในหมู่บ้านและชุมชน เพื่อให้มีเงินเก็บในวันข้างหน้า การเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนในด้านต่างๆ กิจกรรมจิตอาสา การบริจาคเลือด กิจกรรมปลูกต้นไม้ ในหมู่บ้านและชุมชน ในอนาคตดิฉันตั้งเป้าหมายว่า จะมีเงินเก็บในวันข้างหน้า และมีสุขภาพที่ร่างกายแข็งแรง ดิฉันต้องขอขอบคุณบริษัทโรงพยาบาลพญาไท2จำกัด ขอขอบคุณค่ะ ก่อนจะมาทำงาน ชีวิตความเป็นอยู่ยากลำบาก ไม่มีรายได้พอจะเลี้ยงครอบครัว ต้องตื่นแต่เช้าไปหางานทำวันละ300บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ ก่อนจะมาทำงาน ที่รพ.สต.นาไคร้ก็ทำให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ดีขึ้น มีเงินเดือนเพิ่มขึ้น และมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีเงินเก็บ จากการที่ได้มาทำงานที่นี่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น แบ่งเบาภาระครอบครัวได้เยอะขึ้น และก็มีการเก็บออม